คุณประกายมีปัญหาเรื่องของมะเร็งเต้านม เป็นมะเร็งเต้านมนี่เมื่อทราบว่าตัวเองเป็นเมื่อไหร่ครับ
เมื่อปีสามแปดนะคะ
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นตอนนั้นเนี่ยคือมีอาการเริ่มต้นยังไงครับ
ไม่อาการเริ่มต้นนี้จะเป็นซีสต์นะคะ
มีเป็นซีสต์ก่อน
ปีสามแปดนะคะ เป็นซีสต์ค่ะ
อือฮึ
แล้วพอเป็นซีสต์แล้วก็ไปทำแมมโมแกรมไปทำแล้วก็ไปผ่าก้อนเนื้อค่ะ
ก็คือผ่าเอาซีสต์ออก
ก้อนซีสต์ ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ออกมาแล้วก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลย พอปีห้าสองมาก็จะมีอาการนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำงานหรือว่าเวลาเราใช้มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันจะมีเลือดซึมออกตรงหัวนมอะค่ะ หมอเขาบอกว่าไม่แน่ใจว่าจะเป็นเนื้อร้ายหรือเปล่า เขาก็เลยส่งให้เราไปที่ศูนย์มะเร็งเลยอะค่ะ เพราะว่าตรงนั้นจะมีอุปกรณ์ครบอะค่ะ
แสดงว่าตรวจพบก้อนเนื้อ
จ้ะ จ้ะ
ขนาดเท่าไหร่ฮะ
ประมาณเจ็ดเซนนะคะ
คุณหมอให้ให้สองทางเลือกเองก็คือไม่คว้านกระตัด
จ้ะ พอตัดเสร็จแล้วคุณหมอก็นัดให้คีโมต่อค่ะ
อืม
ก็ไปให้คีโมสี่เข็มอะค่ะ
นี่คือเมื่อปี
ปีห้าสองอะค่ะ
ห้าสองนะฮะอ่ะ
ประมาณกลางปีอะค่ะ
กลางปีห้าสอง
แล้วปกตินี้ก็จะจบประมาณเดือนตุลานะคะ ให้คีโมนะคะสี่เข็มอะค่ะ
ครับ อืมอืมอืม
แล้วทีนี้ก็เลยเข็มแรกก็ผ่านค่ะ พอเข็มที่สองมาร่างกายของเรานี้ได้รับยาลงไปทำให้สุขภาพเราไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ
ครับ
ก็เกล็ดเลือดก็ต่ำ
อืม
พอจะไปให้คีโมเข็มที่สองไม่ได้อะค่ะ
ครับ
ก็กลับมาคุณหมอให้กลับมาอีกทีหนึ่งบอกว่าเกล็ดเลือดเราไม่ถึงนะ เกล็ดเลือดเราต่ำ ยังไงก็มารอบหน้าหวังว่าจะได้นะ
อืม
พอมารู้จักคุณตุ้ยอะค่ะเขาก็แนะนำว่าเออกินบีมสิพี่
ครับ
ทานวันละหนึ่งซอง แล้วก็เก้าแคปซูลนะคะ
วันละหนึ่งซองพร้อมกับเก้าแคปซูล
ใช่ ก่อนอาหารนะคะ
อ่าฮะ ครับ
แล้วพอทานอยู่พอเข็มที่สามที่สี่ผ่านหมดเลย
อ๋อ จากความลำบากของการที่จะต้องเพิ่มเกล็ดเลือดด้วยการมานั่งกินไข่ขาว
ใช่ จ้ะ ใช่
มีคนคุณตุ้ยแนะนำให้บิม
จ้ะ
สีอะไรฮะ
ไอสีเขียวแคปซูลนะคะ
สีเขียวนะครับ
แล้วก็น้ำมังคุดนะคะ
และพร้อมกับน้ำมังคุดวันละสามเวลา
จ้ะ ใช่ค่ะ
มื้อละสาม
สามแคปซูลนะคะ
มื้อละสามแคปซูล
วันหนึ่งเก้าแคปซูลนะคะ
ปรากฏเข็มที่สามเข็มที่สี่
ที่ ใช่
เข็มที่สี่ก็
ผ่านค่ะ
ผ่าน
ใช่ค่ะ
กรณีนี้เนี่ยคือบิมเนี่ยเข้าไปช่วยเบื้องต้นก็คือต้องการเพิ่มเกล็ดเลือด วัตถุประสงค์แรกถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า วัตถุประสงค์แรกคือต้องการเพิ่มเกล็ดเลือด มันเข้าไปทำอะไรครับ
ก็ ประการแรกทีเดียวนะครับมันคงจะไปทำให้ไขกระดูกเนี่ยเริ่มสร้าง
ครับ
เม็ดเลือดมากขึ้นนะครับ
อือฮึ
มันจะสร้างอย่างไรไปทำให้ไม่เกล็ดเลือดสร้างอย่างไรนี่อันนี้ก็คงต้องศึกษากันดู
ครับ
แต่เราพบว่าคนที่ทำคีโมนะครับตามโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเวลาไประยะหนึ่งหมอก็จะหยุดแล้วก็ต้องพยายามที่จะกระตุ้นให้มีเม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น
อือฮึ
กินยาเพื่อจะสร้างเกล็ดเลือด
ครับ
แล้วบางคนก็ทำไม่ขึ้น
อืม
พอกินเขาก็มากินบิมอะครับ
ครับ
นะครับ ที่ชัดๆก็อยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่นะครับ
อืม
มีลักษณะอย่างนี้หลายรายนะครับ
ครับ
มะเร็งเต้านม ผลของ นักวิจัยที่คอนโซเชียมซึ่งเป็นสมาพันธ์สิบแปดสถาบัน ที่ทำงานมะเร็งของอิตาลี
ครับ
ทดสอบผลิตภัณฑ์บิมของเราสี่แคปซูลต่อวันนะครับในผู้ป่วยมะเร็งเต้านม
อืม
ยี่สิบแปดคน
อือฮึ
นะฮะแล้วก็เทียบกับอีกยี่สิบแปดคนที่ใช้คีโม
ครับ
ผลออกมา มะเร็งเต้านมยุบในห้าอาทิตย์ ในห้าอาทิตย์
ครับ
แล้วของเราสี่แคปซูลนะครับสี่แคปซูลของเราไม่ถึงร้อยบาท
ครับ
นะ ในเวลาในเวลาห้าอาทิตย์
ห้าอาทิตย์
ของเราดีกว่าก็คือไม่มีผลข้างเคียง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันชัดเจนขณะนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็มีการสัมมนาที่อิตาลีนะฮะก็แถลงข่าวที่อิตาลีไปแล้วก็อีกสามเดือนข้างหน้าก็คงจะมีการตีพิมพ์เผยแพร่ผลงานวิจัยนี้ออกมา
อ๋อ ครับ อืม ครับครับ
แล้วก็จำหน่ายในอิตาลีครับ
อืม
ก็ ในในส่วนของเราเกี่ยวกับมะเร็งเต้านม สมาชิกของเราเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับ เห็นแล้วทรมานมากนะฮะคือคุณอ้วนที่อยู่ในนี้ก็เคยพามา
ครับ
ออกมาจากสถาบันมะเร็งก็ เป่งมาเลยนะฮะ
โอ้
แล้วก็ภายในอาทิตย์หนึ่งอ่ะ กลับมาหาอีกทียุบไปเลย
อืม
ก็เห็นเห็นกับตานะครับซึ่งตรงนี้ผมผมคิดว่า อาจจะเป็นกรณีเจ้ามะเร็งเต้านมมะเร็งที่หายเร็วที่สุด
ครับครับ
เพราะมันเห็นประจักษ์กับสายตา
อืม
ที่อื่นมันมันมองไม่เห็น
คือทั้งในประเทศเราก็เห็นด้วยตา
นะครับ ครับ
ในต่างประเทศเขาก็มีการทดลองเป็นจริงเป็นจังอยู่แล้ว
ครับ ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่หมายว่าต้องเป็นมะเร็งที่เต้านมเท่านั้น
ครับ
นะครับที่อื่นก็ก็ได้
ครับ
ก็เพียงแต่ว่ามันเห็นชัด
อืมอืมฮึ
เห็นชัด อย่างอื่นก็ต้องใช้ไอ้ไอ้ tumor marker เป็นตัววัดนะครับ
ครับ มาวัดอีกทีหนึ่งนะครับเสียดายไหมฮะ
อ๋อไม่ค่ะ
<laughs> ฟังแบบนี้แล้วโอ้โหเป็นผมผมเสียดายนะทำไมไม่เจออาจารย์ก่อน
เสียดาย ใช่เสียดายมันก็เอาคืนไม่ได้แล้วอะค่ะตอนนี้เพราะว่าตัดไปแล้ว
เออ แต่ทุกวันนี้ก็คือให้คีโมผ่านเรียบร้อย
ผ่านค่ะ
แล้วก็ร่างกาย
ร่างกายแข็งแรงปกติทุกอย่างอะค่ะ
ดูเหมือนไม่เคยไม่ไม่เป็นคนที่เคยได้รับคีโมเลยนะฮะ
อ๋อตอนนี้ผมมันยาวแล้วอะค่ะ
ผิวพรรณเปล่งปลั่งไม่
<laughs> ใช่ ตอนที่ให้คีโมนะคะตรงนิ้วมืออย่างเงี้ยตรงตามข้อนี้นะคะ
ครับ
จะดำคล้ำและเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แล้วก็ผิวตรงนี้ก็จะแห้งนะคะ
ครับครับ
แต่พอได้ทานตัวนี้ขึ้นมานี้จากดำกลายเป็นสีเหลืองเหลืองแล้วก็จะชมพูจางๆออกไปเลยอะค่ะ
อืมอืมอืมทุกวันนี้ยังบิมอยู่
ค่ะ
ทานยังไงฮะ
ก็ทานตอนเช้าอะค่ะก่อนอาหารวันละหนึ่ง
สอง วันละหนึ่ง
จ้ะเพราะว่าร่างกายแข็งแรงแล้วเวลาไปเจาะเลือดนะคะไม่มีแล้วอะค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ไม่มีแล้วแต่
ไม่มีค่ามะเร็งแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็ยัง นัดสามเดือนแล้วก็หกเดือนนะคะ
ครับ
เพิ่งเพิ่งถึงหกเดือน
อืมนะฮะ
เราไม่ได้เจาะเลือดแล้วอะค่ะ
ครับก็ขอให้แข็งแรง
จ้ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีมะเร็งกลับมาอีกนะ
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับขอบคุณมากครับคุณกายครับ